สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Motor Channel เราอยู่กันภายในงาน Bangkok Auto Salon ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งปีนี้เนี่ยจัดกันเป็นปีที่ สิบ แล้ว บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สำหรับตัวบูธอีซูซุเราในงาน Bangkok Auto Salon ครั้งนี้นะครับเราก็จัดเต็มเลยนะครับนำรถนำมาโชว์ถึง เก้า คันด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็นแตกต่างจากโรงงานหรือทางอีซูซุโดยตรงนะครับหรือว่าเป็นรถที่มีการ modify เป็น step ต่างๆนะครับให้ทุกท่านได้ชมกันเริ่มจากคันแรกนะครับเป็น MU-X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดที่เราทำมานะครับแล้วก็มีการตกแต่งจากโรงงานไม่ว่าจะเป็นตัวดีไซน์ด้านนอกนะครับดีไซน์ภายในนะครับรวมทั้งนะครับชุดแต่งต่างๆ รอบคันเลย หรือว่าจะเป็นตัวเอ่อ X Series นะครับที่เป็นรถปิกอัพของเรานะครับที่มีการตกแต่งว่าจะเป็นรุ่น Speed หรือรุ่น Highlander นะครับก็จะมีการตกแต่งจากโรงงานเช่นเดียวกันนะครับนอกจากนี้นะครับเรายังนำรถแข่งนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นแชมป์ถึงสองสมัยติดต่อกันในรายการ Thailand Super Series นะครับซึ่งเป็นรายการของที่มีการชิงแชมป์หรือชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ กันนะครับซึ่งมีการตกแต่งเป็น step นะครับก็คือแรงม้านะครับโมได้ถึง ห้าร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตรนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจัดเต็มว่าจะเป็นตัวกล่องจาก Isuzu Shop นะครับลูกสูบก้านสูบข้อเหวี่ยงจาก เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ นะครับหรือว่าจะเป็นตัวคลัตช์ของ บี อาร์ ซี ช่วงล่างของ Penske นะครับแล้วก็รวมถึงตัว body ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นคาร์บอนของอาคณะนะครับตรงนี้จัดเต็มจริงๆนะครับนอกจากนี้นะครับยังจะมีของตัว MU-X นะครับซึ่งเรามีการแต่งเป็นเรียกว่าเอ่อเป็นรูปแบบที่อยากจะให้ท่านได้ชมว่ามีความสปอร์ตขนาดไหนนะครับก็จะมีการตกแต่งโดยการใช้แม็กของ เอ็ม เค Sport นะครับรุ่น เอ็ม วัน นะครับแล้วก็ชุดโหลดของ Profender นะครับรุ่น June Series นะครับตัวนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นรูปแบบของการตกแต่ง MU-X ให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับยังมีการเรียกว่า step การตกแต่งของตัว D-Max อีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น Space Cab นะครับเรามีการตกแต่งเขาเรียกว่าเล็กๆน้อยๆนะครับโดยการโมนะครับจากเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับรวมทั้งแรงบิดก็อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับตรงนี้นะครับโมโดยใช้กล่องของ Alpha Tech นะครับแล้วก็มีการตกแต่งช่วงล่างของ Profender รุ่น Queen Series นะครับรวมทั้งชุดโหลดต่างๆนะครับก็จะมาจัดเต็มนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่มางาน Bangkok Auto Salon นะครับอย่าลืมครับบูธอีซูซุครับมีเพียบครับรถแต่งที่เรียกว่าทุกท่านจะได้สนุกแล้วก็ชมความสวยงามของเราครับผม